สวัสดีครับอยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ วันนี้ผมพามาตัดแต่งกิ่งครับ อุ้ย นี่ครับ ตัดแต่งกิ่ง กิ่งมะละกอนะครับเนาะ อ่าซึ่งมันมันแน่นเกินไปนะครับเนาะนี่ครับ กิ่งมะละกอได้แตกแขนงครับเนาะ แขนงกิ่งแขนงยอดครับนี่ครับ เอ่อ นี่ครับยอดหนึ่งครับ นี่นะครับเนาะ หนึ่งยอด สองยอดครับ ซึ่งมันติดเอ่อ ติดกับลูกมะละกอนะครับเนาะผมจะตัดออกเลยนะครับเนาะบ่ไว้ครับ มันแน่นเกินไปนะครับเนาะ นี่ครับ ตัดก็จะตัดประมาณนี้นะครับเนาะอ่าเพื่อไว้นะครับเนาะ เวลาต้นมันอ่าสูงขึ้นไปแล้วนะครับเนาะสูงขึ้นไปแล้วแล้วก็หน่วยนี่พวกลูกนี่ครับเขาก็จะบิดออกไปเรื่อยๆนะครับเนาะ บิดขายไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่า ที่เอาไว้ประมาณนี้นะครับเนาะเพื่อให้มันแตกตาขึ้นมาใหม่นะครับเนาะนี่ครับ เพื่อให้มันแตกตาขึ้นมาใหม่ครับ แต่ส่วนอ่ากิ่งล่างๆแบบนี้นี่ก็เอาไว้ก็ได้นะครับเนาะ เอาไว้ก่อนนะครับเนาะ เผื่อต้นโตแล้วค่อยตัดตัดทิ้งหรือไม่ก็เอาไว้นะครับเนาะ อ่าจะเอาไว้เป็นบางกิ่งนะครับเนาะ อ่าก็เบิ่งโดยรวมนะครับเนาะถ้ามันเบียดเสียดเพื่อนก็เอาออกนะครับเนาะ ถ้าหลายเกินไปก็ตัดแต่งออกนะครับเนาะ นี่ครับ กิ่งนี้นะครับเนาะก็จะตัดออกคือกันครับ เหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับตัดออกประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าบ่ต้องตัดจำคักนะครับเนาะเพื่อให้ ให้เขาแตกยอดออกมาใหม่นะครับเนาะ อ่าตอนที่อ่า เราเก็บมะละกอไปแล้วนะครับเนาะหน่วยบักฮุ่งนี่ครับก็จะบ่มาแน่นบ่มาติดอ่า กิ่งที่เราตัดนะครับเนาะอ่าเวลาเราบิดไปแล้วครับ มันก็จะโล่งครับ พอโล่งแล้วครับอ่าตามะละกอที่เราตัดตัดแต่งกิ่งครับ ที่เราเผื่อไว้นะครับ มันก็จะเริ่มแตกยอดขึ้นนะครับเนาะนี่แหละครับ มันก็จะเป็นกิ่งต่อไปนะครับเนาะ อ่าถ้าเราบ่ตัดทิ้งเราก็ จะตอนไว้ก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่ผู้มักครับ แล้วแต่คนชอบนะครับเนาะ ครับ ช่วงนี้ก็ตัดออกไปก่อนเลยนะครับเนาะ เพื่อให้มันโล่งนะครับเนาะมันแน่นเกินไปครับ ครับตัดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเนาะบ่เบียดบ่เบียดบ่เสียดเกินไปนะครับนี่ครับ อ่าหน่วยนี่เดี๋ยวมาติดนะครับเนาะ มาติดกิ่งครับมาติดกิ่งครับ มันก็เลยเฮ็ดทำให้ลูกงอนี่ครับ ก็เลยมาตัดแต่งออกนะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลาแลนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ